พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ หกสิบเจ็ด ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
แต่สภาพธรรมะใดก็ตามที่เกิดขึ้นต้องมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้นนี่อย่างกว้างที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นในปรมัตถธรรมสี่ปรมัตถธรรมคือธรรมะที่มีจริงสี่อย่างจิต เจตสิกรูปนิพพาน นิพพานไม่ได้เกิดขึ้น จะมีปัจจัยใดๆมาปรุงแต่งให้นิพพานเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมสี่ จิตเจตสิกรูปเป็นสังขารธรรมเป็นสังคตธรรมนิพพานเป็นวิสังขารธรรมไม่มีปัจจัยปรุงแต่งแล้วก็เป็นอสังคตธรรมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับจิตเจตสิกรูปเนี่ยค่ะต้องมีปัจจัยปรุงแต่งจึงเกิด ไม่ได้หมายความว่ามีสภาพธรรมะหนึ่งเกิดอยู่แล้วแล้วก็ไปคอยปัจจัยอะไรๆนะคะแต่หมายความว่าสภาพธรรมะใดก็ตามที่เกิดไม่ว่าจะเป็นนามธรรมหรือรูปธรรมก็ตามค่ะที่เกิดขณะนี้หรือขณะไหนก็ตามต้องมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้น และเราก็น่าคิดใช่ไหมคะและอะไรเป็นปัจจัยในเมื่อปรมัตถธรรมก็มีจิตเจตสิกรูปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปัจจัยก็ไม่พ้นจากจิตเจตสิกรูปนิพพานและบัญญัติและแต่ว่าขณะนั้นนะคะ จะมีอะไรเป็นอารมณ์ แต่ว่าสภาพธรรมะที่ เป็นปัจจัยต้องเกื้อหนุนอุปการะให้สภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อสภาพธรรมะใดเกิดสภาพธรรมะนั้นต้องมีปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้นแม้แต่จิตเห็น แม้แต่ปฏิสนธิจิต แม้แต่เจตสิกใดๆก็ตามนะคะต้องมีปัจจัย สภาพนั้นๆที่เกิดจึงจะเกิดขึ้นได้นี่คือความหมายของปัจจัยโดยทั่วไป ถ้าเราใช้คำว่าเหตุปัจจัยในภาษาไทยนะคะเราก็รวมเลยอะไรอะไรเราก็ไม่ได้แยกสักอย่างหนึ่งแล้วแต่เหตุปัจจัย รูปก็เป็นปัจจัยนิพพานและบัญญัติเป็นอารมณปัจจัยคือไม่สามารถจะไปทำอะไรได้เลยนอกจากเป็นอารมณ์ของจิตนะคะ ตามประเภทของจิตนั้นๆแต่ว่าจิตเจตสิกอื่นๆนะคะต้องอาศัยปัจจัยจึงจะเกิดขึ้นได้อย่างนี้เราก็ไม่สงสัยใช่ไหมคะปัจจัยเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสี่ปัจจัย โดยประเภทใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่ จิต อาศัยโลภะหรือโทสะหรือโมหะเกิดขึ้นนะคะ อาศัยโลภะโทสะอะโลภะอะโทสะอะโมหะ ซึ่งเป็นเหตุนะคะ เป็นเหตุปัจจัย เป็นปัจจัยโดยเป็นเหตุ ไม่ใช่เป็นปัจจัยโดยประการอื่นนะคะ แต่ขณะใดที่เจตสิกเหล่านี้ที่เป็นเหตุเกิดกับจิตก็เป็นเหตุปัจจัย ให้อะไรเกิด ให้จิตที่ประกอบด้วยเหตุนั้นเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องตรงไปตรงมานะคะ แต่ก็ยังมีอุตมะเหตุคือกรรม กรรมนี่ก็กว้างขวางมากค่ะ ก็ที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็เป็นเรื่องของกรรมที่จะทำให้จิตประเภทไหนเกิดนะคะ ทางทวารไหนอะไรต่างๆ ซึ่งทั้งหมดก็มาจากสาธารณเหตุคืออวิชชา นี่ก็เป็นเรื่องที่ ค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะ ก่อนที่จะถึงอุปมาต่างๆ เพราะว่าอุปมานี้ก็เพียงแต่ว่าแสดงตัวอย่างพอที่จะให้พิจารณาได้ แต่ถ้าเราเข้าใจสภาพธรรมะนั้นๆแล้วก็เกือบจะไม่ต้องอาศัยอุปมาก็เข้าใจได้
ขอถามทบทวนนิดนึงนะคะ อย่างนี้แสดงว่าขณะที่กำลังเห็นนี่วิถีปฏิปาทกะมนสิการะเนี่ยกับมนสิการะนี่คืออันเดียวกันใช่ไหมคะ
ต้องพิจารณาว่าเป็นสภาพธรรมะใด อย่างวิถีปฏิปาทกะมนสิการะ อันที่นี้ก็คือหมายถึง ปัญจทวาราวชนะจิต ก็คือจิตนั่นเองที่เป็นชาติกิริยา แต่ถ้าพูดถึงมนสิการะ อันนี้จะเป็นเจตสิก ที่เกิดกับจิตทุกประเภท งั้นถ้าพูดถึงเหตุที่จะทำให้การเห็นเกิดขึ้น ที่ว่ามีสี่อย่างนี้นะคะ ก็จะมี อันแรกก็คือวรรณธาตุหรือว่าสีนั่นเอง อันที่สองก็คือจักขุปสาทะ ซึ่งเป็นกรรมชรูป แล้วอันที่สามนะก็คือแสงสว่าง ส่วนที่สี่ที่ว่าเป็นมนสิการะในที่นี้ท่านจะหมายถึงปัญจทวาราวชนะจิต ซึ่งเป็นจิตชาติกิริยา แต่จิตเห็นเกิดขึ้นก็จะต้องมีมนสิการะ ซึ่งเป็นเจตสิกเกิดร่วมด้วย คือต้องรู้ว่าจะหมายถึงธรรมะใด และถ้าพูดถึงปัญจทวาราวชนะจิตนะคะ ที่เป็นวิถีปฏิปาทกะมนสิการะ ก็มีมนสิการะเจตสิกเกิดร่วมด้วย งั้นถ้าพูดถึงมนสิการะที่เป็นเจตสิกแล้ว จะต้องเป็นเจตสิกที่เกิดกับจิตทุกประเภทค่ะ
อยากให้อาจารย์ อธิบาย ปัญจทวาร แล้วก็มโนทวาร ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเพราะว่าแต่ละวันนี่ รู้สึกว่าจะหนีไม่พ้นเลยปัญจทวารเนี่ย อายตนะภายนอกอายตนะภายใน ดีครับ
ค่ะ ที่เราได้กล่าวถึงนะคะ ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนบ่ายวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองค่ะ ไม่พ้นไปได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้มีความเข้าใจยิ่งขึ้นอาจจะติดศัพท์ที่ว่าปัญจทวาร ปัญจคือห้า ทวารคือประตูหรือทาง ซึ่งขณะนี้นะคะก็กำลังมีทางที่ทำให้จิตเกิดขึ้น และก็รู้อารมณ์ต่างๆ แต่ละอารมณ์ แต่ละทวารหรือแต่ละทวารหรือแต่ละทางเนี่ยค่ะไม่เหมือนกันเลย เช่นทางตาในขณะนี้นะคะ ถ้าพูดถึงปัญจทวารก็จะไม่พ้นจากรูปห้ารูป ซึ่งเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานนะคะ คือขณะนี้ค่ะตานะคะ รูปที่สามารถกระทบกับสิ่งที่กำลังปรากฏ รูปนี้ไม่มีใครมองเห็นเลย แต่มี เพราะเหตุว่าเป็นรูปที่ไม่ใช่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ไม่ใช่รูปอื่นใดนะคะ แต่เป็นรูปที่สามารถกระทบกับ ธาตุที่เป็นสีสันวัณณะ จะใช้คำว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะใช้คำว่าแสงสว่าง หรือว่า รูปารมณ์วัณณะนิพพาอะไรแล้วแต่มีคำใช้เยอะ ภาษาหนึ่งภาษาหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะมีคำที่คล้ายกัน เช่นภาษาไทยเรานะคะ ก็จะมีคำที่มีความหมายเหมือนเหมือนกันหลายคำ ฉันใดภาษาอื่นก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สามารถจะเข้าใจได้ คือขณะนี้มีสิ่งที่กำลังปรากฏ ไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจธาตุแท้ของสิ่งที่กำลังปรากฏ ว่าธาตุแท้จริงๆของสิ่งที่กำลังปรากฏ ก็คือเป็นรูปธาตุ เป็นสิ่งที่มีจริงชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่สภาพรู้ แต่สามารถกระทบเฉพาะจักขุปสาทะ ซึ่งอยู่กลางตา เพราะฉะนั้นขณะนี้ทุกคนมีจักขุปสาทะ แล้วก็มีเห็นเพราะมีรูปธาตุอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งกำลังกระทบกับจักขุปสาทะ เป็นปัจจัยให้ ก่อนที่เราจะพูดถึงจิตเห็นเนี่ยนะคะ เราก็ได้พูดถึงตามลำดับว่า จิตเห็นจะเกิดขึ้นทันทีไม่ได้เลย ก่อนจิตเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีจิตที่ไม่ใช่ภวังคจิต ต้องฟังตามลำดับนะคะ คือ ก่อนที่จะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลย เมื่อใครก็ตามเกิดแล้ว แม้ว่าจิตขณะแรกที่เป็นปฏิสนธิดับไปแล้ว ก็จะต้องมีจิตซึ่งเกิดดับสืบต่อ ทำภวังคกิจ ดำรงรักษาภพชาติความเป็นบุคคลนี้ แต่ว่าให้เป็นภวังค์ตลอดไปเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมีเหตุที่จะทำให้เป็นภวังค์ต่อไปไม่ได้นะคะ เมื่อถึงกาละที่กรรมจะให้ผล ทำให้เกิดการเห็น ก็จะมีสิ่งที่กระทบกับจักขุปสาทะ ซึ่งขณะนั้นจิตกำลังเป็นภวังค์อยู่ แต่เนื่องจากการกระทบกันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเหตุให้ภวังค์ซึ่งเกิดดับสืบต่อจะต้องสิ้นสุดกระแส คือจะเป็นภวังค์อีกต่อไปไม่ได้ แต่ก่อนที่จะถึงภวังค์ขณะสุดท้ายเนี่ยค่ะ ก็จะต้องเป็นภวังคจลนะก่อนนะคะ แต่ เพื่อที่จะแสดงอายุของรูป สิบเจ็ด ขณะ ก็จะแสดงอายุของทั้งปสาทรูป คือจักขุปสาทะ และสิ่งที่กระทบว่าทันทีที่จักขุปสาทรูปเกิด และรูปที่กระทบจักขุปสาทะเกิดกระทบกัน ขณะนั้นจิตกำลังเป็นอตีตภวังค์ และถ้าถึงกาละที่กรรมจะให้ผลต้องสิ้นสุดภวังค์แต่จะสิ้นสุดทันทีไม่ได้ก็จะต้องมีภวังคจลนะเกิดสืบต่อ และเมื่อภวังคจลนะดับไปแล้วนะคะ ภวังค์ขณะสุดท้าย ภาษาบาลีใช้คำว่าภวังคุปัจเฉทะหมายความว่าขณะที่ตัดกระแสภวังค์หมายความว่าภวังค์จะเกิดต่อไปอีกไม่ได้นะคะโดยที่ถึงกาละที่กรรมจะให้ผลทางตาคือเห็น เนี่ยค่ะคือชีวิตจริงๆทุกคนต้องเห็น ไม่เห็นได้ไหมคะถ้ามีจักขุปสาทะ และเมื่อได้กระทำกรรมที่เป็นไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะผลก็คือว่าต้องมีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส สิ้นสุดไม่ได้เลย ตามกระแสของจิตที่จะต้องเกิดดับสืบต่อจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่งจนถึงขณะสุดท้ายคือจุติจิตของพระอรหันต์ เมื่อนั้นจิตจึงจะไม่มีการเกิดอีกได้เลย จักขุปสาทรูปเป็นจักขุทวารเกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นสมุฏฐานเมื่อถึงกาละที่กรรมจะให้ผลคือทำให้จิตเห็นเกิดขึ้นก็จะมีรูปที่สามารถกระทบจักขุปสาทะกระทบ ขณะนั้นเป็นภวังค์ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นขณะที่กระทบกันของปสาทรูปและรูปที่กระทบนั้นก็เป็นอตีตภวังค์เพื่อที่จะนับอายุของรูปว่ารูปจะมีอายุสิบเจ็ดขณะของจิตนะคะจะดับเมื่อไหร่ เมื่ออตีตภวังค์ดับไปแล้วภวังคจลนะเกิดแล้วดับไปแล้วภวังคุปเฉทะเกิดต่อดับไปแล้วต่อจากนั้นนะคะเริ่มวิถีจิต วิถีจิตแรกนะคะยังไม่ใช่จักขุวิญญาณที่เห็นนี่เราพูดภาษาบาลีแต่ว่าจริงๆก็คือสภาพธรรมะนั่นเองว่าเมื่อภวังคุปเฉทะดับแล้วนะคะวิถีจิตขณะแรกเนี่ยค่ะยังไม่ใช่ผลของกรรมเพราะเหตุว่าเป็นเพียงเปลี่ยนสภาพที่เป็นภวังค์นะคะเป็นจิตที่อาศัยทวารถ้าเป็นจักขุทวารก็เป็นจิตนั้นอาศัยจักขุทวารเกิดขึ้นรู้อารมณ์ที่กระทบทวารเพียงแต่รู้ว่าอารมณ์กระทบทวารนะคะรู้อารมณ์นั้นที่กระทบทวารแต่ยังไม่เห็น จิตที่เป็นวิถีจิตแรกตามชื่อก็คือจักขุ ทวาราวัชนะจิต จักขุทวารนั่นเองนะคะ แต่ว่าเมื่อจักขุทวารเป็นรูปไม่ใช่จิตแต่จิตที่สามารถจะรู้รูปที่กระทบจักขุทวาร ภาษาบาลีใช้คำว่าอาวัชนะซึ่งโดยคำแปลจะแปลว่ารำพึงถึง แต่ภาษาไทยเราพอใช้คำว่ารำพึงนี่ยาวมากเลยนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วนี่ค่ะชั่วหนึ่งขณะจิต เพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องว่าขณะที่เพียงรู้สึกว่าอารมณ์กระทบทวารนั้น นั่นคือปัญจทวาราวัชนะจิต ยังไม่ใช่ผลของกรรมอีกนะคะ เพราะเหตุว่าขณะนั้นเป็นกิริยาจิต และยังไม่ได้ประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะ หรืออะโลภะอะโทสะอะโมหะ ซึ่งเป็นเจตสิกหก ซึ่งเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นปัญจทวาราวัชนะจิตนะคะ ขณะนั้นไม่มีเจตสิกที่เป็นเหตุหกเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นขณะนั้นเป็นอเหตุกะจิต เริ่มเข้าใจถูกต้องว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ มีทั้งจิตที่มีเหตุหกเกิดร่วมด้วย และไม่มีเหตุหกเกิดร่วมด้วย และจิตที่ไม่มีเหตุหกก็ใช้คำว่าอเหตุกะ และจะมีอะไรบ้าง ซึ่งตามที่ประมวลไว้นะคะ ทั้งหมดมี สิบแปด ประเภท เป็นวิบากคือผลของกรรม สิบห้า ประเภท และเป็นกิริยา สาม ประเภท แม้แต่เพียงที่จะเข้าใจว่านามธรรม กับรูปธรรม ในขณะนี้ก็ยาก ฟังคำนี้ไม่ยากเลยค่ะ แต่การที่จะเข้าถึงความเข้าใจในความต่างของขณะที่เห็น คือกำลังเห็นจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ เป็นสภาพธรรมะที่ต่างกัน คือมีสิ่งที่ปรากฏเป็นรูป แล้วก็มีจิตที่กำลังเห็น คือสิ่งที่ต้องปลูกฝังเป็นพื้นฐานที่มั่นคงนะคะ เพราะว่าถ้าได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมจากพระโอษฐ์หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ปัญญาถึงความสมบูรณ์จากการที่ได้อบรมความเข้าใจพร้อมสติสัมปชัญญะ สามารถจะเข้าใจทันทีที่ได้ยิน และก็รู้ในความเป็นอนัตตาได้นะคะ สามารถจะประจักษ์การเกิดดับได้ นี่ก็แสดงว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาตลอดเนี่ยค่ะ ต้องมีพื้นฐานที่มั่นคงที่จะรู้ว่าธรรมะคือสิ่งที่กำลังมีกำลังปรากฏนะคะ และความลึกซึ้งทั้งหมดที่ทรงแสดงจากผู้ที่ทรงตรัสรู้ เพราะฉะนั้นปัญญาของเราจะไม่ถึงขั้นนั้น โดยประการต่างๆที่ทรงแสดงไว้ สี่สิบห้า พรรษา สามปิฎก แต่ว่าเราสามารถที่จะค่อยๆอบรมความรู้ความเข้าใจ ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเนี่ยค่ะ ทีละเล็กทีละน้อย และก็รู้ความต่างกันของปัญญาสามขั้นนะคะ คือปัญญาขั้นฟัง ฟังเรื่องราวของสิ่งที่มีจริงๆ แต่ต้องฟังด้วยความเข้าใจจริงๆว่ากำลังฟังเรื่องสิ่งที่มีจริง ทุกคำที่ได้ยินเพื่อให้เข้าใจขึ้นในสิ่งที่มีจริง แล้วก็ปัญญาขั้นไตร่ตรอง ไม่ลืม เพราะเหตุว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง เราจะฟังธรรมะในขณะที่กำลังฟัง จะทางวิทยุหรือว่าเวลาที่เรามาที่มูลนิธิหรือสถานที่หนึ่งที่ใดก็ตามแต่นะคะ แต่พ้นจากกาละนั้นละ เรื่องอื่นหมดเลย แสดงให้เห็นว่าความคิดนึกของเราเนี่ยค่ะ ไปไกลมากจากธรรมะ ทางใดที่จะทำให้เข้าใจขึ้นโดยวิธีใดก็ตามนะคะ อันนั้นจะแสดงให้เห็นความต่างของขณะที่เป็นกาละที่ทำให้เราสามารถจะอบรมสิ่งที่ประเสริฐสุด คือความเข้าใจสิ่งที่มี ซึ่งเวลาที่เราไม่ได้อยู่ที่นี่ สิ่งนั้นก็มี มีหมดทุกอย่าง แต่ไม่เคยคิด ไม่เคยฟัง ไม่เคยเข้าใจ เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะ เราก็ต้องทราบว่าเป็นปัญญาขั้นฟัง เป็นปัญญาขั้นไตร่ตรอง แต่ยังมีปัญญาอีกระดับหนึ่ง อันนี้ค่ะความเข้าใจจะเป็นพื้นฐานที่มั่นคง ที่จะทำให้ปัญญาอีกระดับหนึ่ง คือสติเป็นสภาพธรรมะที่ กำลังรู้ตรงลักษณะ ของสิ่งที่กำลังปรากฏแต่ละทาง แต่ละทางนี่ต่างกันหมดเลย ให้เข้าใจตามความเป็นจริง สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยอย่างหนึ่งจริงๆ ดับไปแล้ว สิ่งที่ปรากฏทางหูจึงจะปรากฏจริงๆได้ และก็ต้องดับไปแล้วด้วย สิ่งที่ปรากฏทางจมูกจึงจะปรากฏได้ หรือสิ่งที่ปรากฏทางลิ้นจึงจะปรากฏได้ สิ่งที่ปรากฏทางกายจึงจะปรากฏได้ และความนึกคิดจึงจะปรากฏ ซึ่งไม่ใช่ขณะที่คิดเนี่ยนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายในขณะนั้น แต่เป็นเรื่องราวของสิ่งที่คิด นี่ก็เป็นความละเอียดที่หยาบ คือว่ายังผิวเผินนะคะ เป็นความละเอียดที่ละเอียดแบบหยาบหยาบ ยังมีละเอียดลงไปลึกกว่านั้นอีก ที่สามารถจะค่อยๆปรุงแต่ง ให้มีความเข้าใจในความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะ นี่คือการศึกษาธรรมะ นี่คือการเรียนธรรมะ คือเรียนเพื่อเข้าใจสิ่งที่มี เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ทางตา มี เรายังไม่เข้าไปถึงรายละเอียดเลย เพียงแต่ว่าก่อนที่จิตเห็นจะเกิดต้องมีวิถีจิตแรกเกิดก่อน วิถีจิตแรกคือปัญจทวาราวัชนะจิต รวมเป็นห้าทวาร แต่ถ้ากล่าวทีละทวาร เฉพาะทางตาก็เป็นจักขุทวาราวัชนะจิต ขั้นฟังเนี่ยค่ะเรารู้เลย นี่คือปัญญาของใคร ไม่มีใครสามารถจะไปรู้จิตขณะแรกของทางจักขุทวารได้เลย แต่รู้ว่ามี และก็รู้ว่ายังไม่ใช่ผลของกรรมด้วย คือความรู้เนี่ยต้องละเอียด เราจะไม่พูดลอยๆว่ากรรมและผลของกรรม แต่จะรู้ว่าจริงกรรมมี ผลของกรรมมี แต่ขณะไหนและจิตอะไร เพื่อที่จะได้มีการเข้าใจชัดเจนในความเป็นอนัตตาซึ่งไม่ใช่เรานะคะ แต่สภาพธรรมะก็จะต้องเกิดขึ้นเป็นไปอย่างนี้ สำหรับเรื่องปัญจทวาราวัชนะจิตเราพูดซ้ำตลอดเวลานะคะ คงจะไม่มีใครคิดว่าลืมไปแล้วใช่ไหมคะ
กราบเรียนถามท่านอาจารย์ค่ะ คือปัญจทวาราวัฒนจิตเนี่ย ถ้าเกิดแล้วดับแล้วเนี่ย อย่างทางตาเนี่ยจำเป็นไหมจะต้องมีจักขุวิญญาณเกิดต่อ
แน่นอนนะคะ ถ้าคนสมัยนี้อาจจะตอบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วคือแน่นอนค่ะ โดยอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัย ใครจะไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จะให้สัมปติชนะมาเกิด จะให้ชวนะจิตกุศลจิตมาเกิดทันทีไม่ได้ นี่เป็นการเกิดดับของธรรมะนะคะ ซึ่ง ตัวจิตและเจตสิกนะคะ เป็นปัจจัยที่ชื่อว่าอนันตระปัจจัย ทันทีที่จิตและเจตสิกนี้ดับ ต้องมีจิตเกิดต่อ ทีละหนึ่งขณะเองนะคะ แต่เกิดดับสืบต่อตามลำดับด้วยดี นี่คือคำตอบของคุณสุกัญญาว่าหลังจากที่ปัญจทวาราวัชนะจิตดับแล้ว จิตอื่นนอกจากทวิปัญจวิญญาณ หรือจะใช้คำว่าปัญจวิญญาณก็ได้ ต้องเกิดทีละหนึ่ง ตามทวาร ถ้าเป็นสิ่งที่กระทบตานะคะ เมื่อปัญจทวาราวัชนะจิตดับ จักขุวิญญาณต้องเกิดขึ้นทำกิจเห็นคนละกิจละ ขณะนี้ที่กำลังเห็นเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เรา แต่เป็นธาตุชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำกิจนี้ได้คือกิจเห็น
แต่ถ้าสมมุติว่าปัญจทวาราวัชนะจิตเนี่ยไม่ได้เกิด หมายถึงว่ามีการกระทบกันเฉยๆแล้วปัญจทวาราวัชนะจิตนี้ไม่ได้เกิด
ค่ะ
ก็จะไม่มีการเห็นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าปัญจทวาราวัชนะจิตไม่เกิดจิตอะไรเกิด
ไม่เกิด
เนี่ยค่ะ คือความเข้าใจที่จะถามไปถามมาจนกระทั่งแน่ใจนะคะว่าถ้าปัญจทวาราวัชนะจิตไม่เกิดอะไรเกิด
แล้วถ้าเป็นภวังคจิตเกิดได้ไหม
โดยไม่ใช่ภวังคุปเฉทะด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นภวังคุปเฉทะแล้วนะคะ วิถีจิตต้องเกิด
ต้อง
ไม่เกิดไม่ได้ เพราะความต่างของภวังค์กับวิถีจิตก็คือว่าขณะใดที่ไม่ใช่วิถีจิต ไม่ได้อาศัยทางหนึ่งทางใด คือไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิด ต้องเป็นภวังค์ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นภวังค์ก็จะเป็นภวังค์ หรือมีอารมณ์กระทบก็จะเป็นภวังคจลนะ แต่จะเป็นภวังคุปเฉทะไม่ได้
อ๋อ
เพราะเหตุว่าถ้าเป็นภวังคุปเฉทะดับไป อนันตระปัจจัย สมนันตระปัจจัย ทำให้ปัญจทวาราวัชนะจิตเกิด หรือมโนทวาราวัชนะจิตเกิด คือวิถีแรกที่เกิดเนี่ยค่ะ เป็นกิริยาจิต
ท่านอาจารย์คะ ถ้าสมมติว่ามีการกระทบแล้วก็เกิดเป็นอตีตภวังค์
ค่ะ
เพราะ
อตีตภวังค์นี่แสดงว่ารูปเกิด
แสดงว่ากระทบ
จะมีอายุต่อไป สิบเจ็ด ขณะของจิตที่เกิดดับ รูปนั้นจะอยู่ต่อไปไม่ได้ เพราะสภาวะรูปต้องมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ
แล้ว
สิบเจ็ดขณะค่ะ
สิบเจ็ดขณะ แล้วพออตีตภวังค์เสร็จก็เป็น
ภวังคจลนะก่อน นะคะ นี่คือความละเอียดที่ทรงแสดงถึง การที่ภวังค์จะสิ้นสุดกระแสลงไปได้เนี่ยจะสิ้นสุดทันทีไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนภวังคุปเฉทะต้องเป็นภวังคจลนะทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นทางทวารไหน
แล้วภวังคจลนะเนี่ยมีหลายๆดวงได้ไหมคะ
ภวังคจลนะของแต่ละคนเนี่ยค่ะ เป็นจิตประเภทเดียวกับปฏิสนธิจิต หมายความว่า บุคคลใดก็ตามปฏิสนธิจิตเป็นอะไร คือต้องเป็นวิบากนี่แน่นอนแต่วิบากนี่มีทั้งกุศลและวิบากและอกุศลวิบาก เพราะฉะนั้นถ้าปฏิสนธิของบุคคลนั้นเป็นอกุศลวิบาก ดับไปแล้วนะคะ จิตอะไรเกิดต่อ
ก็ต้องเป็นภวังค์
หมายความว่าปฏิสนธิจิตในภพหนึ่งชาติหนึ่งมีขณะแรกขณะเดียว หลังจากนั้นแล้วจะเป็นปฏิสนธิอีกไม่ได้เพราะปฏิสนธิหมายความว่าสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน เพราะฉะนั้นจิตขณะแรกทำกิจสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อนนะคะจึงเป็นปฏิสนธิจิต แต่เมื่อปฏิสนธิจิตขณะแรก ที่เกิดสืบต่อจากจุติจิตดับไปแล้วจะเป็นปฏิสนธิจิตอีกไม่ได้ แต่กรรมก็ไม่ได้ทำให้วิบากเพียงทำกิจปฏิสนธิ แต่ว่าตัวเจตนาที่ทำไว้เนี่ยจะต้องมีผลมากกว่านั้นอีกคือไม่ใช่เพียงแค่ปฏิสนธินะคะกรรมก็ทำให้ จิต ที่เป็นวิบากประเภทเดียวกันนั่นแหละเกิดสืบต่อจากปฏิสนธิจิตเพราะฉะนั้นปฏิสนธิจิตจึงเป็นอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัย